ช่วง ชีวิตคู่ รู้แล้วมีความสุข
มาถึงในช่วงของชีวิตคู่รู้แล้วมีความสุขเนี่ยครับ การที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นธรรมดาครับที่เราจะต้องหาความสุขร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการใช้ชีวิตในประจำวันไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการไปท่องเที่ยวพักผ่อน นะฮะแล้วก็อยู่กันแบบเนี้ย ไปจนถึงไม้ยอดทองกระบองยอดเพชร แบบว่าเผาผีกันเลยก็ว่าได้ ดังนั้นถ้าวันนี้เนี่ยนะครับคนสองคน อยู่ด้วยกันแล้วไม่เข้าใจกัน ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องราวของการหย่าร้างกัน ทุกวันนี้เนี่ยนะครับมันมีเรื่องของโซเชียลนะครับเข้ามามีบทบาทจึงทำให้มีโอกาสได้พบเจอกับผู้คนอย่างมากมาย โอกาสที่ใจมันจะอ่อนไหวแล้วก็เอ็นเอียงเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะมาก ฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไร ให้คำว่ารักเนี่ย มันยังหวานแหวว ทำอย่างไรให้เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยง ในเรื่องราวของพฤติกรรมที่ต่างคนต่างฝ่ายไม่ค่อยชอบกันสักเท่าไหร่นัก ก็เรียกว่าจุดเด่นแล้วก็จุดด้อย ของแต่ละคน เพราะอย่าลืมนะครับว่าการที่เราใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเนี่ย มันก็ย่อมที่จะมีทั้ง สิ่งที่เคยทำแล้วก็ไม่เคยทำโดยเฉพาะไอ้ที่ไม่เคยเห็นกันตอนจีบกันเนี่ย มันจะแสดงออกมาหลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปสักระยะหนึ่งเนื่องจากว่ามันเห็นไส้เห็นพุงกันหมดแล้ว ฉะนั้นครับวันนี้เราจะมาคุยกันสำหรับใครที่ เกิดวันจันทร์นะฮะโดยเฉพาะสามีก่อจันทร์ภรรยาก่อจันทร์ ถ้าคนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดวันเดียวกัน แน่นอนครับว่ามันก็ย่อมที่จะมีลักษณะนิสัยคล้ายๆกัน นะฮะ ดาวจันทร์ก็คือเลข2ใครที่เกิดวันจันทร์ถ้าเป็นหญิง ก็คือบ่งบอกถึงความเป็นกุลสตรีแน่นอนเพราะว่า ดาวจันทร์เนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของผู้หญิงโดยชัดเจน แต่ถ้าสามีเกิดวันจันทร์ล่ะ จะเป็นคนลักษณะแบบไหน ก็จะมีลักษณะนิสัยคล้ายๆกับผู้หญิงแต่ไม่ใช่กระเทยนะครับ ซึ่งก็จะมีความละเอียดละออมากขึ้น นะฮะมีความอ่อนไหวมีความรู้สึกที่ ไม่ค่อยที่จะเข้มแข็งนะฮะเพราะว่าลักษณะของผู้หญิงคือเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะครับนี่คือจริตโดยชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเมตตา นะฮะชอบอะไรที่มันนุ่มๆนวลๆไม่ชอบอะไรที่มันแข็งกร้าวนะฮะเวลาพูดเวลาจาก็ชอบอะไรที่มันฟังแล้วมันเสนาะหู ฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าสามี เป็นคนวันจันทร์ นะฮะภรรยาก็วันจันทร์ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ผมมองว่ามันเป็นเรื่องราวของความละเอียดอ่อนแหละ มันเป็นการบริหารความรู้สึกแหละ เพราะอะไรเพราะคนวันจันทร์เนี่ยนะครับต้องการคนที่ดูแลเอาใจใส่ดังนั้นผมมองว่า ถ้าประเด็นเนี้ย ต่างฝ่ายต่างต้องการเอาเขาเรียกว่า ให้แต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับเอาใจ ไอ้ผู้หญิงก็รอไอ้ผู้ชายก็รอผัวก็รอเมียก็รอ เพราะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับคนวันจันทร์เนี่ยนะครับถ้าตกผนึกในการใช้ชีวิตแล้ว ไม่ค่อยที่จะเอาใจคนนะ แต่ถ้าอยู่ในวงสังคม นะฮะที่ไม่ค่อยรู้จัก คนวันจันทร์สามารถที่จะปรับสถานการณ์ของตัวเองเนี่ยนะครับให้เข้ากับสถานการณ์ได้ค่อนข้างดี นะเขาเรียกว่าเอาใจคนเก่งนะครับในช่วงแรกๆแต่พอไปสักระยะหนึ่งเริ่มที่จะชินกับสถานที่และเริ่มที่จะ รู้ทางหนีทีไล่และก็เรียกว่าสนิทกันแล้ว การดูแลเอาใจใส่เนี่ยนะครับมันจะลดน้อยถอยลงไป ฉะนั้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะใครที่ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยแรกๆก็โอ้โหนะฮะหาวิธีสารพัดอย่างในการที่จะเอาอกเอาใจ แต่พออยู่ด้วยกันไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ ความหวานความเอาใจมันจะเริ่มน้อยลงทั้งที่ เป็นคนต้องการสิ่งเหล่านี้แต่กลับไม่ชอบทำ เขาเรียกว่าชอบให้คนเอาใจมากกว่าที่จะเอาใจคน ฉะนั้นถ้าจันทร์กับจันทร์เจอกันก็ต้องหมั่นหน่อยนะครับมันทำเหมือนวันแรกๆที่มีเขาเรียกว่า มันทำเหมือนวันแรกที่จีบกัน นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ด้วยอารมณ์ที่มันอ่อนไหว นะฮะทั้งสองฝ่าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าคนวันจันทร์จะต้องหันหน้าคุยกัน เพราะอย่าลืมนะครับว่าด้วยความน้อยใจนะครับด้วยความรู้สึกที่มันแบบขี้งอนนะเป็นคนขี้งอนเอาแต่ใจตัวเองอ่อนไหวง่ายบทจะโกรธก็โกรธ ดังนั้นถ้าผัวกับเมียนะครับ ที่เกิดวันจันทร์ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มีอะไรต้องคุยกัน แต่ข้อดีคือว่า ไม่ค่อยที่จะโกรธกันนานนะครับเรียกได้ว่าไม่ชอบความเงียบอ่ะ ถ้ามันเงียบขึ้นมาตอนไหนเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ละ ดังนั้นคือมันก็สามารถที่จะมีจุดนะครับทั้งอ่อนไหวได้ง่าย แล้วก็จุดในการที่จะผันแปรได้ค่อนข้างง่าย แต่มันก็สามารถที่จะจูนติดกันได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันเพราะอะไรครับก็คือความแปรปรวนนะครับรวนเรนะครับในสิ่งที่มันเป็นจริต ของดาวจันทร์อยู่แล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่ทะเลาะกันก็อาจจะทะเลาะแบบบ้านแตกสลายขาดแบบไม่เอาใครเลยก็ว่าได้ แต่พอพายุมันสงบแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นเรื่องราวแบบเอ๊ะเหรอคือแบบกลับมาย้อนคิดได้แต่ตอนที่มันมีอารมณ์เนี่ยนะครับ ขึ้นมาโดยหนักๆเนี่ย คุณก็ต้องพยายามที่จะหลีกเลี่ยง นะครับเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ย ต่างฝ่ายต่างไม่ชอบในเรื่องราวของ ความรุนแรงอยู่แล้ว ฉะนั้น ถ้ามันมีเรื่องของอารมณ์เกิดขึ้นนะครับอาจจะไม่พอใจเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าคนวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดละเอียดละออนะครับเขาเรียกขี้ระแวงหน่อยนะครับขี้หึงด้วย ฉะนั้นถ้านะครับทำอะไรใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยก็อย่าพยายามนะครับทำอะไรที่มันดูส่อเสียดนะครับโดยเฉพาะฝ่ายชาย ฝ่ายหญิงเนี่ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้วยความเป็นแม่ นะครับของดาวจันทร์เนี่ยมันมีความรักมันมีความห่วงใยกับคำว่าครอบครัวอยู่ แต่ในส่วนของผู้ชายถ้าอยู่ในจันทร์ มันก็จะมีลักษณะนิสัยแบบนี้แหละเวลาที่อยู่ใกล้ใครนะฮะหรืออยู่ใกล้ผู้หญิงนะครับที่ดูหน้าตาดีๆหน่อยนะครับมาพูดหวานๆเพราะๆด้วยหน่อยเนี่ยนะครับมันอาจจะอ่อนไหวได้ง่ายดังนั้นก็จะกลายเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะนอกใจภรรยาแบบไม่รู้ตัวเพราะอย่าลืมนะครับว่าคนวันจันทร์เป็นคนที่เจ้าชู้แบบเงียบๆเขาเรียกว่าเจ้าชู้แบบมีมาดนะมีสไตล์นะครับเขาเรียกว่าชอบนั่งสบตานะฮะหรือว่าจีบทางสายตาเนี่ยนะครับโดยส่วนมากแต่ถ้าบอกว่าจะให้เดินไปจีบทื่อๆเลยเนี่ยนะครับคนวันจันทร์ค่อนข้างที่จะไม่กล้าเพราะ โดยความหมายของจันทร์แล้วคือเป็นคนที่ขี้อายอยู่ นะครับไม่กล้าที่จะไปจีบแบบตรงๆนะครับประเภทบอกแอบมองอยู่นานๆจ้องอยู่นานๆเนี่ยนะครับ จนคนอื่นเขา เรียกว่าจีบไปแทนแล้วนะครับเอาไปกินแล้วอะไรประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าผัวกับเมียนะที่มีวันเกิดวันเดียวกันแล้วก็มีลักษณะนิสัยที่คล้ายๆกัน นะครับจะต้องระวังในเรื่องราวของอารมณ์ที่มันอาจจะปี๊ดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว นะครับ เพราะอะไรครับเพราะคนวันจันทร์เวลาที่โกรธเนี่ยมันโกรธเร็วมาก แล้วเวลาโกรธก็คือโกรธแบบไม่เอาใครเหมือนกันไม่ได้สนหน้าพระหน้าพรหมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เสียการใหญ่ได้นะครับถ้าไปทะเลาะกันอยู่ สาธารณชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้น เวลาที่ บริหารความรู้สึกร่วมกันเนี่ย ก็ต้องบริหารความรู้สึกสิ่งเหล่านี้ในเรื่องของอารมณ์ให้ดีเพราะอะไรครับเพราะว่า คนวันจันทร์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนเขาเรียกปรวนแปรง่ายนะครับรวนเรง่ายอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นักนะครับวันนี้อาจจะดีวันนี้อาจจะไม่ดีนะครับอยู่ดีๆก็ งอนขึ้นมาซะอย่างนั้นเนี่ยนะครับแต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับยังไงมันก็สู้ผู้หญิงไม่ได้นะครับเพราะว่าใช้ชีวิตคู่ร่วมกันผู้ชายก็ต้องเป็นฝ่ายง้อนะครับโดยธรรมชาติของมันเนาะนะครับฉะนั้น ท่านใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับในฐานะของคนที่เกิดวันจันทร์เหมือนกันก็ต้องนะครับ ก็ต้องพยายามที่จะ ดูแลเอาใจใส่กันในสิ่งที่เราต้องการนะครับถึงแม้ว่า เราจะไม่ชอบบริการแต่เรามีกันแล้วนะครับในฐานะคนวันจันทร์เหมือนกันมันจะต้องดูแลกันเพราะว่าอย่าลืมนะว่าคนวันจันทร์เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะคิดเล็กคิดน้อยคิดละเอียดละออพอสมควรเหมือนกัน นะครับนี่คือในช่วงของชีวิตคู่รู้แล้วมีความสุขกับรายการเส้นทางดวงโดยผมพัฒน์ ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธร ทำไมขายของไม่ค่อยดี ทำไมลูกค้าไม่ค่อยมี ปีนี้ดวงดีหรือไม่ควรลงทุนไหมจังหวะชีวิตในปีนี้ควรทำอะไรดีปรึกษาเส้นทางชีวิตของคุณวันนี้กับอาจารย์พัช ณัฐธพงษ์เลิศวัฒนธรผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่พยากรณ์เลขศาสตร์เบอร์โทรศัพท์ชื่อสกุลมงคลและศาสตร์ฮวงจุ้ยตามหลักวิชาฮวงจุ้ยโบราณฮวงจุ้ยประยุกต์ที่ใช้ในการตรวจหาจุดบกพร่องของชีวิตท่านและคำแนะนำในการแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตพลิกกลับมาดีได้โทรนัดตรวจฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยธุรกิจหรือนัดตรวจดวงชะตาเพื่อปรับแก้ชีวิตของท่านโทร 062 647 9799 062 647 9799 เส้นทางชีวิตเราลิขิตเองได้เชื่อสิ